สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับวรุณีพาลุย ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะอีกแล้วค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมกลับมาดูแปลงสวยๆทำเลดีวิวภูเขา ใกล้ชุมชน แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะคะ ในเนื้อที่ 15 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวาค่ะ อยู่ที่บ้านเพชรนะคะ ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิของเราค่ะ เจ้าของที่ต้องการขายยกแปลงนะคะ ในราคา 6.3 ล้านบาทค่ะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ผู้ขายจ่ายให้ทั้งหมดค่ะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆ อยากจะเปิดกิจการ ร้านค้า หรือทำเป็นไร่สวนผสม สร้างบ้านสวน แปลงนี้เหมาะมากๆค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนค่ะ หน้าแปลงของเราหันหน้าไปทางทิศเหนือ นะคะ หน้าแปลงติดถนนดำกว้าง 200 เมตรค่ะ แนวเขตฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ ลึกเข้าไป 300 เมตร แล้วก็แนวเขตฝั่งทางทิศตะวันตก ลึกเข้าไป 220 เมตรนะคะ ที่ดินต่ำกว่าถนนเล็กน้อยค่ะ รูปแปลงของเรานะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มีสระ2ลูกนะคะ ในที่ดินของเรา สระ2ลูกนะคะ กว้างประมาณ 20 เมตรนะคะ ยาว 25 เมตร ลึก 1.5 เมตรค่ะ ที่ดินของเราทำเลดีนะคะ เหมาะเปิดกิจการนะคะ ท่านสามารถสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านสวน ทำไร่สวนผสมนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเรามีไฟพร้อมใช้นะคะ สามารถเจาะบ่อบาดาลมาใช้ได้ค่ะ แปลงข้างเคียงนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่ ข้างเคียงนะคะ ก็เจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ส่วนตัวกันนะคะ ที่ดินของเรานะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 216 เมตรค่ะ เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วม เข้าออกได้หลายทางนะคะ และที่ดินของเรานะคะห่างจากถนนหมายเลข 201 นะคะ เส้นชัยภูมิชุมแพเพียง 6 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากโรงเรียนประถมนะคะ สถานีตำรวจแล้วก็อนามัยบ้านเพชรของเราเพียง 1 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตลาดสดนะคะอบต.หรือตู้ ATM โรตัสและเซเว่นนะคะ เพียง 1.5 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากเพชรวิทยานะคะ 3 กิโลเมตร ห่างจากวัดป่านะคะศรัทธาธรรมนะคะ 800 เมตรนะคะ แล้วก็ที่ดินของเรานะคะ ห่างจากที่ว่าอำเภอนะคะ ที่ว่าการอำเภอภูเขียว ศาลโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะคะ หรือโรงเรียน ประถมมัธยมนะคะ ธนาคารตลาดสดนะคะ ฝั่งภูเขียวของเรานะคะ ห่างจากจุดนี้เพียง 18 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากแก้งค้อของเรานะคะ เพียง 30 กิโลเมตร ห่างจากตัวชัยภูมิ 73 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากชุมแพนะคะ 37 กิโลเมตรนะคะ หรือท่านใดนะคะ อยากจะนั่งเครื่องนะคะ แปลงของเราห่างจากสนามบินขอนแก่นเพียง 74 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากกรุงเทพของเราเพียง 402 กิโลเมตรนะคะ ท่านใดกำลังมองหาวิวสวยๆ ในพื้นที่ประมาณนี้ก็ติดต่อกลับมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาคพื้นดินกันต่อนะคะ จุดนี้เลยค่ะ เป็นแนวเขตฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ ลึกเข้าไป 220 เมตรค่ะ แนวเขตฝั่งทางทิศตะวันตก และหน้าแปลงของเราติดถนนดำเส้นนี้กว้าง 200 เมตรนะคะ ที่ดินของเราสูงกว่าระดับน้ำทะเล 216 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นแนวเขตฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ ลึกเข้าไป 300 เมตรค่ะ รูปแปลงของเราจะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ท้ายแปลงกว้างประมาณ 72 เมตรค่ะ มีสระ2ลูกนะคะสระทั้งสองนะคะ กว้างประมาณ 20 เมตร ยาว 25 เมตร ลึก 1.5 เมตรได้ค่ะ ที่ทำเลดีมากๆเลยนะคะ เหมาะเปิดกิจการค่ะ แปลงข้างเคียงเรานะคะ นี่แปลงตรงข้ามนะคะ เปิด เพื่อนบ้านนะคะ มาเปิดกิจการนะคะ ค้าอิฐหินปูนทรายค่ะ สิ่งปลูกสร้าง สะดวกนะคะ ถ้าท่านจะสร้างบ้านนะคะ อยู่ใกล้เลยค่ะ เรามีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ไปต่ออีก 800 เมตรนะคะ ก็จะถึงวัดป่าสัทธาธรรมนะคะ และเราก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านเพชรนะคะ ห่างจากอนามัยสถานีตำรวจนะคะ เพียง 1 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากโรงเรียนประถมเราก็ 1 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากเพชรวิทยานะคะ 3 กิโลเมตร หรือห่างจากตลาดสดอบต.ตู้ ATM นะคะ โลตัสเซเว่นเราก็เพียง 1.5 กิโลเมตรนะคะ ก็จะเป็นหน้าแปลงของเรานะคะ หน้าแปลงของเรามีไฟพร้อมใช้นะคะ สามารถเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ได้ค่ะ แปลงข้างเคียงที่เราเห็นอยู่ก็ เขาก็เจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ส่วนตัวกันนะคะ จุดนี้นะคะ ฝั่งนี้ถ้ามุ่งหน้าต่อไปนะคะ ก็ออกสู่ถนนซีเลนหมายเลข 201 เส้นชัยภูมิชุมแพนะคะ เพียง 6 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมนะคะ ฝั่งทางทิศตะวันตกค่ะ จุดนี้เจ้าของที่ได้ถมดินไว้เสมอกับถนนนะคะ ถมไว้หลายปีแล้ว สามารถปลูกสร้างบ้านเรือนหรือสร้างที่อยู่ได้นะคะ หน้ากว้างประมาณ 25 เมตรนะคะ ที่ดินตรงที่ถมนะคะ ตรงที่ถมดินไว้แล้วนะคะ ลึกเข้ามาประมาณ 50 เมตรได้ค่ะ จุดนี้ก็มีสระ2ลูกนะคะ ท่านสามารถเอาภาพมุมสูงประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะเหมาะกับการเปิดกิจการนะคะ ร้านค้า หรืออนาคตก็เปิดปั๊มน้ำมันได้ค่ะ หรือจะซื้อไว้ เป็นมรดกให้ลูกหลานนะคะ หรือแบ่งเกณฑ์กำไรก็ยังได้ค่ะ สระของเราทั้ง2ลูกนะคะ กว้างประมาณ 20 เมตร ยาว 25 เมตรได้ แล้วก็ลึก 1.5 เมตรนะคะ ท่านสามารถขุดลอกใหม่ได้ค่ะ เพื่อกักเก็บน้ำนะคะ หรือท่านใดมีไอเดียนะคะ เปิดร้านอาหาร ก็ สามารถทำเป็นซุ้มกลางน้ำหรือแพลอยน้ำ ให้แขกได้นั่งรับประทานอาหาร ได้วิว ได้บรรยากาศนะคะ ได้วิวสวยๆนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ จุดนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ เจ้าของต้องการขายยกแปลงนะคะ ในราคา 6.3 ล้านบาทค่ะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ผู้ขายจ่ายให้ทั้งหมดค่ะ และจุดนี้เราจะมองเห็นท้ายแปลงนะคะ ท่านสามารถเอาภาพมุมสูงมาประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ให้ทุกท่านได้ตัดสินใจกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขได้ครอบครองพื้นแปลงสวยๆงามๆ อย่างที่ใจปรารถนาค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเรานะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ